ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับปู่เยี่ยมพารวยนะครับผม ก็จะพามาดูสูตรเดิมนี่แหละนะครับผม หมากล้อมเข้าตลอดหมากล้อมมันคือหมากอะไร ทำไมมันเข้ายาวนะครับผม ยาวจะเป็นเก้างวดสิบงวดแล้วครับ คู่แข่งกับมิสเตอร์ไวนะครับผมเอามาดูมาดู อ่างวดนี้นะ งวดจะถึงนี้นะ วันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกสี่นะครับผม นะครับเลขตั้งหลักก็คือ เลขหนึ่งนะครับหลักหน่วยนะครับตั้งหลักยาวมาเลยนะครับผมเขียนยาวมาเลยเขียนไว้แล้วแหละ หนึ่งสองสามสี่นะครับ เขียนห้าสีแดงวกขึ้นไปห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าขีดเส้น ปืดปืดกั้นไว้ ห้องข้างบนนี่มันมานะห้องข้างล่างมันไม่มา อันนี้เป็นสูตรเดิมนะครับผม หมากล้อม เข้าตลอดสูตรเดิมนะครับผม ก็ เลขเข้าคู่กันมาเนี่ยหนึ่งแปดเก้าหกสองเจ็ดศูนย์ห้า ปู่เยี่ยมก็เลยมาทดลองทำ หมากล้อมสองหมากล้อมแล้วครับ ตามมาดูนะครับผม ตามมาดูตามมาดูว่าสองหมากล้อมเป็นยังไง อ่าในแผ่นนี้จะเป็นหมากล้อมสองหมากล้อมแล้วฮะเจ็ดหกหนึ่ง อ่าตามลูกศรนะลูกศรแดง ทางนี้ก็เขียนหนึ่งแล้วครับหนึ่งสองสามสี่อันนี้แบบเดิมแล้วครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าแต่แบบใหม่ ทำยังไงเขียนหนึ่งเหมือนเดิมแล้วครับหกหนึ่ง แต่ว่าเรานับลดครับ นับเพิ่มกับนับลดนับเดินหน้ากับนับถอยหลังนั่นเอง นับถอยหลังนับยังไงหนึ่งก็ศูนย์เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์เก้าแปดเจ็ดหก นะครับกติกามันว่ามันจะได้เลขมาสี่คู่นี่ตัวนี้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  ตัวนี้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 นะครับผม จะสังเกตเห็นว่าเลขทั้งสี่คู่เนี่ย จะมีเหมือนกันอยู่คือศูนย์ห้ากับสองเจ็ดนะครับศูนย์ห้าสองเจ็ด เห็นไหมศูนย์ห้าสองเจ็ด หนึ่งสี่สามหกหนึ่งแปดเก้าหกนะครับไม่เหมือนกันเลยนะครับทั้งสอง อ่าสี่ตัวบนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันสักตัว นะครับผม อ่าเจ็ดหนึ่งหก มันออกไปแล้วงวดต่อไปเห็นไหม เจ็ดหนึ่งหกมันผลักลงมาข้างล่างทั้งหมดนะครับผมเลขที่ออกแล้วมันจะผลักลงมาข้างล่าง เลขที่ยังไม่ออกมันจะดันขึ้นไว้ข้างบนนะฮะนี่เห็นไหมเจ็ดหกหนึ่งนี่เห็นไหมหกหนึ่งมันผลักลงมาข้างล่าง ถ้าคนสังเกตเป็นก็ไอ ตัวบนเนี่ยมันจะเตรียมตัวออก ในงวดต่อไปนะครับผม แล้วมันชอบกอดกันมานะฮะ อ่ามันกอดกันมาแบบไหนเราก็ต้องดูงวดอื่นเทียบนะครับเหมือนงวดสามเจ็ดนะครับผม ศูนย์สามเจ็ดถ้าเราเขียนเลขสองทางนะฮะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะ นับเดินหน้าอันนี้นับถอยหลังนะครับ เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง อ่าเราจะสังเกตเห็นว่าแต่ละห้องตัวเลขเหมือนกันเนี่ยอยู่ที่แปดสามกับหกหนึ่งเห็นไหม แปดสามหกหนึ่งหกหนึ่งเห็นไหม มันเป็นการบังเอิญเหลือเกินนะครับเลขมันมาออกที่เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่งมันกอดกันมาปู่เยว่ามันกอดกันมาหกหนึ่งอย่างนี้หลักร้อยมันอยู่ไหน หลักร้อยนะมันถ้าในชุดนี้มันจะอยู่เฉียงกันขึ้นไปนี่ สีแดงไม่ค่อยมาหรอกสี่หกหนึ่งไม่ค่อยมา แต่มาเนี่ยมาน้ำเงินด้านนอกเลยเจ็ดหกหนึ่งเห็นไหม ถ้าแปดสามก็สองแปดสามห้าแปดสามทำนองนี้ นะครับผมเอาตัวนี้ ห้องนี้ห้องนี้ไอ้เจ็ดหกหนึ่งนี่ออกใกล้ๆกันนี่แหละ นะครับผม ถ้าสองแปดสามก็ใกล้ๆกันนี่แหละมีสองแปดสามเก้าแปดสามเห็นไหม งวดก่อนมันออกเจ็ดสองอ่ะสามเจ็ดสองมันก็เราผลักลงมาข้างล่างนี่เห็นไหม สามเจ็ดสองผลักไว้ข้างล่างนี่เห็นไหมเจ็ดสอง แล้วตัวมันที่จะออกในครั้งต่อไปมันจะเตรียมออกนี่อยู่ในห้องบน นะครับทำนองนี้แหละอ้างวดนี้ก็เช่นกันนะครับผม อืมเจ็ดหกหนึ่งผลักมาไว้ข้างล่าง นะครับ สองเจ็ดศูนย์ห้า ศูนย์ห้าสองเจ็ด ถ้าให้ปู่เยี่ยมชอบชอบตัวไหนครับ ชอบที่ศูนย์ห้าเหมือนเดิมนะครับหกศูนย์ห้านี่หนึ่งศูนย์ห้านี่เอาแถวแถวนี้แหละนะครับผม หรือไม่ก็เอาเลข เขาเรียกว่า เลขตัวแทนกันใส่นะฮะ ถ้าศูนย์ห้ามันกอดกันมาแล้วนี่ หนึ่งศูนย์ห้าหกศูนย์ห้า นะถ้ามาสองเจ็ดก็ ตัวไหนล่ะ หกสองเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดเออหกสองเจ็ดเก้าสองเจ็ดหนึ่งสองเจ็ด ศูนย์สองเจ็ดห้าสองเจ็ดอ้าว ไปได้หลายตัว ลองทดลองจับเองนะครับ เอฟ ซี แฟนช่อง อ่าปู่เยี่ยมก็จะเน้นๆไปเรื่อยๆแหละชุดหมากล้อม เขียนเอาเขียนเอาไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารแค่นาทีก็จบ แล้วก็สังเกตทิศทางโคจรของมัน อ่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเสมอเราก็ดูทิศทาง งวด ผ่านๆมานะครับผม ว่ามันกอดกันมาอย่างไร อ่ะสรุปก็ชอบที่ศูนย์ห้าสองเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ สามตัวก็เอาเข้าข้างข้างข้างเคียงเคียงนั่นแหละจับใส่ไปเลย หนึ่งศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์สองเจ็ดห้าสองเจ็ดหกสองเจ็ด นะครับผมในงวดชุดหมากล้อมคือหมากอะไรนะครับ อ่ะ หมากล้อมคือหมากอะไร อ้าวเราเขียน สูตรเดินหน้าถอยหลังแทนที่จะได้เลขหลายตัวมันไม่ใช่นะครับ ได้เลขน้อยตัวลงไปอีก เพราะว่าเราจับเอาเฉพาะเลขที่ชนกันมา ถ้าไม่ชนไม่มานะครับผมนี่นี่มันชนกัน ชนกันที่สองเจ็ดกับศูนย์ห้าศูนย์ห้ากับสองเจ็ดในห้องบน บางคนอาจจะบอกว่า เอ่อยังไงล่ะ บางทีก็กระจายหลักกันอยู่ครับ สามสี่งวดย้อนหลังไปนู่นกระจายกันอยู่นะฮะแต่ละห้องแต่ละตัว แต่สองสามงวดมานี่กอดกันมาเลยนะครับผม ใครที่จับทางมันได้ก็พอได้สตังค์ใช้กันล่ะ ในชุดหมากล้อม นะครับผม อ้าวชมธรรมชาติ ท้องทุ่งนา ป่าฟางกันก่อนนะครับผม พักสายตาพักสายตากันสักหน่อย การทำสูตรนี่ก็ต้องใช้การสังเกตแหละครับสังเกต เขียนตัวเลขขึ้นแล้วก็นั่งสังเกตมัน เปรียบเทียบมันนะครับ อืม ไม่ใช่คัดเลือกเอานะเอาทั้งหมดเลยเอามาทั้งหมด คำว่าดับไม่มี นะครับแต่เส้นทางโคจรนะมันจะมันจะถอยออกไปเองนะครับผม ตัวเลขมันจะถอยออกไปเอง ถอยแล้วก็กลุ่มใหม่ก็ขึ้นมาแทน เราก็พิจารณาตำแหน่งมันนี่แหละมันขึ้นมานั่งตำแหน่งไหน นั่งเก้าอี้ตัวไหน เป็นประธานอยู่ตรงไหน มันก็ออกตามนั้นจริงๆนะครับผม อืมมันเก่งของมันนะสูตรนี่ ฉะนั้นคนที่ คิดค้นช่วยเหลือ คนที่ดูแนวทางกับปู่เยี่ยมมาเขาถึงบอกว่าเอ้ามันมีจิตวิญญาณของมันนะเลข <laughs> มันก็มาตามนั้นนะฮะ กล้าทำกล้าท้ากล้าทายสุดท้ายก็เอาแทงเก็บลอตเตอรี่ออกจากแผง นะครับผม อ่า ปู่เยี่ยมยังบอกว่าสำเร็จอยู่ที่ทำแล้วครับสำเร็จอยู่ที่ฝึกนะครับผม ฝึกหัดขัดเกลาเอาเองนะครับผม อะไรก็ไม่ เก่งเหนือปัญญาของมนุษย์เราไปได้นะครับผม ใช้ปัญญาเข้ารู้แจ้งแทงตลอดของมัน ไปอาศัยหูสายตาไม่ได้เรื่อง <laughs> ตาก็โกหกเราหูได้ยินมาแท้ๆก็โกหกเราได้เหมือนกันนะครับผม อ่าฉะนั้นก็ต้องอาศัยการคิดค้นคำนวณสังเกต ให้เห็นชัดเจนชัดเจนนะครับผม อ่ายังไงยังไงก็ยืนยันตัวเดิมจะมาไหมจะปังไหมจะปังไหม อ่าในชุดนี้แหละครับ อืมปู่เยี่ยมชอบแค่นี้นะชอบแค่นี้ จะปังไหมจะปังไหมในงวดนี้นะครับผม อ่ะสวัสดีครับผมอำลาพาจากในชุดหมากล้อมนี่แหละ ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับกดไลค์กดแชร์เม้นมาเลยนะครับผมในสูตรนี้ จะปังกันไหมจะปังกันไหม